พี่โฟนใส่ให้หน่อยครับ โอ้ <laughs> หมดยังครับ
ยัง
โอ้โห ผัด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 
เผ็ดอะ
ผัดแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ หมดแล้ว
แม่ไม่อยากทำเอง
พี่ทำเองเหรอ ทำได้เหรอ?